สวัสดีครับทุกท่าน อยู่กันที่ นครปฐมนะฮะ จุดที่เกิดเหตุ น้องวัย8 เดือนนะครับ หายไปวันที่ 26 แล้ว ซึ่งก็ตอนนี้ นะเป็นเวลาค่ำ อีกวันหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็ ตลอดวันนี้ทั้งวันนะตั้งแต่เช้ามาก็ มีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ อย่าง เต็มที่นะฮะ ช่วงเช้าเนี่ยก็เร่งเอาผักตบออกจาก คลองท่อนะครับนะบริเวณตรงนี้นะฮะ นี่ตั้งแต่เช้าเลย ซึ่งก็ ไม่เสร็จนะครับไม่เสร็จ ซึ่งช่วงบ่ายก็มี ทางเรือขุดเนาะประสานงานมาจาก ทางกรมเจ้าท่านะครับ ได้รับการอนุเคราะห์ นำเรือขุดมา ขุดลอกหน้าดิน หรือว่า ก้น ที่เป็นขี้เลนเนาะเป็นขี้เลนเป็นขี้ตมด้านล่าง นะครับขุดขึ้นมาไว้ บนริมฝั่งนะฮะ แล้วก็ระหว่างขุดเนี่ยก็จะมีคนเข้าไปค้นเนาะไปค้นไปหาอยู่นะฮะ ซึ่งก็ยังไม่พบอะไรนะใช้เวลาขุดก็นานพอสมควร นะ หลายชั่วโมงเลย โดยเฉพาะจุดที่ แม่เนาะ ชี้จุดว่านำน้องมาทิ้งนั้นก็ใช้เวลาขุดนานที่สุดเลยนะในจุดนั้น นะครับ ซึ่งขี้เลนที่ขุดขึ้นมาเนี่ยก็จะ เนี่ยฮะอยู่ตรงนี้เลย ก็จะมี แนวกั้นเนาะ นะครับ กั้นแนวไว้ไม่ให้เข้าไปนะฮะ ก่อนที่จะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะมา ค้นหาแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมี ทีมข่าวเนาะกำลังรายงานข่าวอยู่เช่นกัน แล้วก็ <coughs> น่าสงสารนะทางทีมเจ้าหน้าที่นะทำงานกันตลอดทั้งวัน เมื่อคืนก็ดึกนะครับ นี่ฮะ วันนี้ก็ยังไม่ได้กับข้าวเย็นเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไร กินบ้างนะวันนี้ ล่าสุดก็ยุงเริ่มออกแล้วนะทุกท่าน นะครับ อัปเดตความคืบหน้านะฮะบรรยากาศช่วง ใกล้ค่ำเนาะ เริ่มค่ำแล้วแหละนะฮะ ค่ำแล้วตอนนี้ นี่ฮะ ก็ต้องรอดูนะครับ ในวันพรุ่งนี้ ว่าจะมี การค้นหาตรงจุดไหนอีกนะครับ วันนี้เนี่ยพูดง่ายๆว่า ลุยในน้ำเนาะทั้งวันเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยก็มีการ ปูพรมค้นหาในป่าแล้วก็บริเวณหลังบ้านพ่อแม่น้องนะ ใช้สุนัขดมกลิ่นนะ เข้าค้นหา ก็ปรากฏว่าไม่เจอ เนี่ย จุดอำนวยการก็ อยู่ตรงนี้นะ ค่ำมาเนี่ยต้องบอกว่ายุงเยอะจริงๆนะครับ ระวังรถนะ ก็ ผมก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ตรงนี้นะครับนะจนกว่าจะ พบน้องนะครับ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่วันก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ ใครไม่อยากพลาดเหตุการณ์ก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเวลามีไลฟ์สดหรือว่าลงคลิป นะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนี้ก็จะมีชาวบ้านเนาะ นะครับมาคอย สังเกตการณ์แล้วก็มาดูนะครับกัน ก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับ ช่วงเย็นก็มีน้องๆเลิกเรียนก็มาดูด้วยเช่นกัน นะครับ เนี่ยบรรยากาศ นะครับ ช่วงค่ำเนาะ ก็ล่าสุดก็ยัง ไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดแต่ว่า
ต้องรอติดตามว่าเจ้าหน้าที่จะนำน้ำมาฉีดเพื่อหา
ใช่ ใช่เห็น เมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่แจ้งเนาะว่าพรุ่งนี้นะครับจะนำน้ำนะประสานงานจากเทศบาลเนาะ มานำรถน้ำมาฉีดบริเวณ ที่ขุดขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะหาแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย ก็มืดแล้วนะจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็ โชคดีหน่อยเนาะเพราะว่ามีที่พักอยู่ใกล้ๆนะใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุเลย ก็เลยกลับมืดได้นะเมื่อคืนก็ดึกนะครับ 4 ทุ่มกว่า กว่าจะกลับกัน แต่ว่าทีมงาน นักประดาน้ำแล้วก็ทีมกู้ภัยก็ อยู่จนนู่นแล้วตี 2 ตี 3นะครับเมื่อคืนก็ น่าเห็นใจอยู่ นะครับ เนี่ยบรรยากาศ ช่วงค่ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถของ สื่อมวลชนนะครับ ก็จะอยู่ด้านนี้ คอยเกาะติดสถานการณ์อยู่เช่นกัน ตอนนี้กำลังเหลียวมองอยู่ว่ามีรถมาขายอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าจะฝากท้องไว้กับชาวบ้านแถวนี้นะฮะแต่ว่า เมื่อวานเนี่ยเราฝากท้องตรงนี้เนาะมีร้านไก่ย่าง แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นนะ น่าคิดว่าน่าจะหมด โอ้มีรถไอติมมาแต่คงไม่อยู่ท้องนะไอติม เดี๋ยวรอเป็นอย่างอื่นดีกว่า โอ้เหมือนจะมีข้าวกล่องนะน้องๆหิ้วข้าวกล่องไป ในนี้น่าจะมีร้านค้าเนาะ คิดว่า <coughs> ไอนิดหน่อย <coughs> ยุงเริ่ม ชุกนะชุกชุมเลยตอนค่ำๆเนี่ย ยุงที่นี่เนี่ยแบบว่า ยังไงอะเขาเรียกคุ้นมากนะครับทุกท่าน ขนาดเราขยับอยู่เนี่ยเขายังไม่บินเลย นะครับ ก็สรุปเหตุการณ์นะทั้งวันให้พี่น้องทางบ้านได้รับชม นะครับ ก็เดี๋ยวรอ เกาะติดสถานการณ์กันต่อนะครับในวันพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ หรือไม่ถ้ามียังไงก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ทางช่องทางแฟนเพจ แล้วก็ YouTube นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจ Facebook นะฮะก็ไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ พิมพ์ค้นหาว่า Kap tan dam sing พากินพาเที่ยวนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้ผมเนาะให้ครบ 10,000 ไวๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ